สวัสดีครับ วันนี้มาดูความคืบหน้าของนะครับเมล่อนนะครับ นี่ มาดูครับ พื้นที่ไม่เยอะนะครับ นี่ ว่าผมจะเอาลงโฟมนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ครับ ทั้งปลูกในน้ำแล้วก็ในกระถางนะครับ ในกระถางด้วย แล้วก็ในดินด้วยนะครับ ครับในดิน นี่ ผมทดลองดูว่าตัวไหนจะดูแลง่ายแล้วก็โตไวนะครับ ให้ผลผลิตดีนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมานี่ครับ เอาตัวในกระถางนะครับ ตัวในกระถางลงน้ำครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวผมทำกันเลยครับ วัดก้น ก้นของกระถางนะครับ ได้ขนาดแล้วก็ตัดออกนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นน้ำปุ๋ยนะครับ นี่ ผมก็เอาลงไปครึ่งกระถางนะครับ มารอดูกันว่าครับ จะเป็นยังไงระหว่างในกระถาง แล้วก็ในน้ำนะครับ แล้วก็กระถางครึ่งกระถางครึ่งน้ำแล้วก็ในดินนะครับ นี่ในดิน ปลูกในแปลงนะครับ ตัวไหนจะให้ผลผลิตดีกว่าเพื่อนนะครับ คอยติดตามก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ